ประกาศค่ะประกาศคุณวิทยาเนตรยากร
หมึกตัวใหญ่ๆเลย
คุณวิทยาเนตรยากรเนตรยากรมาติดต่อขอรับกระเป๋าสตางค์ได้ที่กองอำนวยการด้านหน้าทางเข้ากันค่ะขอบคุณค่ะ
คู่ไปเลย
หรือผู้ใหญ่ก็มาอร่อยกันได้
นะครับแสนอร่อย ก็อยู่ตรงนี้นะครับแวะกัน
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกวันนะครับผมกับมาพบมาพ้อกับเฮาเก่าคือเดิมครับกับที่นี่ วิถีชุมชนนะครับผม มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 30 นะครับ 30 มกราคมนะครับผมพ.ศ. 2567 ครับพี่น้องครับผม ก็พาพี่พาน้องมาย่างถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจอีกคือเก่าครับผมอยู่ที่เจริญกรุง50ครับ เขตบางรัก กรุงเทพมหานครนะครับผมข้างโรบินสันบางรักนะครับพี่น้อง งานเพิ่นก็มีถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเข้าไป ชมด้านในนะครับผม ชมด้านในบริเวณถนนคนเดินนะครับผมกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า walking street นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในเลยครับผม
จีบหมูล้วนๆจีบไข่กุ้งจีบปลาหมึกจีบ
อันนี้ร้านขนมจีบนะครับผม ขนมจีบไส้ทะลักนะฮะ
ที่ต้องแวะลองแวะเดียวเลือกซื้อหมูเจี๊ยบขนมจีบไส้ทะลักน้ำจิ้มรสเด็ดทำสดใหม่ทุกวันนะครับ มาแล้วหนูเจี๊ยบขนมจีบไส้ทะลักน้ำจิ้มรส
โอเคครับผม เดี๋ยวย่างชมต่อนะครับ อันนี้เป็นของขายช่วงตรุษจีนนะครับผม
ที่สำคัญเป็นต้นแบบลูกชิ้นหมูไม้ละ 3 บาท กับความอร่อยตรงนี้การันตีกันได้นะครับ
มื้อนี้วันที่ 30 คนก็หลายครับผม คนเยอะเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราก็สิเดินไปจนฮอดสุดซอยคือเก่าครับผม ด้านหน้านะฮะ อันนี้สินค้าจากโรงงานคุณภาพดีเพิ่นว่า เป็นพวกขนมนะครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ อันนี้โรตีนะครับผม ทางด้านหน้าเพิ่นเป็น สถานีรถไฟฟ้า BTS สะพานตากสินนะครับผม ด้านหลังนี่เพิ่นก็สิมีบริการให้จอดรถอีกคือเก่าครับผมพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งด้านนี้ครับ ทางด้านนี้ก็จะมีซุ้ม ขายสินค้าคือกันนะครับผม อันนี้จะเป็นซุ้มประตูด้านหลังนะครับผม ถนนคนเดินกระตุ้นเศรษฐกิจเขตบางรักนะครับผม อยู่ข้างบางรัก อยู่ข้างโรบินสันบางรักนะครับผม นี่นะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 30 นะครับผม มื้ออื่นก็มื้อสุดท้ายแล้วครับผม โอเคครับ ท่านใดที่เบิ่งคลิปของที่นี่วิถีชุมชนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด กระดิ่ง กดติดตามนำเด้อครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นทางเพจและทางช่อง YouTube นะครับผม ครับ ที่นี่วิถีชุมชนครับผม สำหรับในวันที่ 30 นี่คนก็ หลายพอสมควรนะครับผม คึกคักนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเฮาก็พาพี่พาน้องเดินชม กลับอีกคือเก่านะครับผม ชม ด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อกี้เฮามา เฮาเบิ่งขวามือนะครับ สิมีทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับผม ฝรั่งก็มีนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินกลับนะฮะ ส่วนมากก็สิเป็นของกินนะครับผม ซะส่วนหลาย
ประกาศค่ะ ประกาศ คุณวิทยา ประกาศค่ะ ประกาศ คุณวิทยา เนตรยากร คุณวิทยา เนตรยากร มาติดต่อขอรับกระเป๋าสตางค์
ร้านนี้มีแต่ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ เลย
คุณวิทยา เนตรยากร คุณวิทยา เนตรยากร มาติดต่อขอรับกระเป๋าสตางค์ได้ที่กองอำนวยการด้านหน้าทางเข้าการค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็น็อกคู่ไปเลย
ลูกชิ้นหมูแท้จากนครปฐมไม้ละ3 บาท เจ้าเก่าเจ้าเดิมต้นแบบความอร่อยของลูกชิ้นหมูแท้ไม้ละ3 บาทจากนคร
โอเคครับเฮาก็ ย่างจบแล้วนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ